ค่ะ ก็ หัวข้อว่าด้วยเรื่องการบริโภคอย่างยั่งยืนเนี่ย คือตัวดิฉันเองทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร ส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน ติดตามนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร และตอนนี้ก็มีเรื่องของการปรับตัวของภาคเกษตรกรรมและตัวเกษตรกรรายย่อย จากภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ติดตามเรื่องสถานการณ์ความ วิกฤตด้านอาหาร แล้วก็ส่งเสริมเรื่องความมั่นคงด้านอาหารนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำโครงการรณรงค์เรื่องกินเปลี่ยนโลกคุยกับผู้บริโภค ส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริโภคในเมืองใหญ่นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเข้ามามีส่วนร่วมในการ พัฒนาระบบอาหารที่มั่นคงยั่งยืนของประเทศ ก็เลยว่ากันด้วยเรื่องจริงๆแล้ว การบริโภคนี่ไม่ได้หมายถึงกินอย่างเดียวนะคะ ก็มีการบริโภคอื่นๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคงจะจำกัดการพูดคุยอยู่เฉพาะแค่ ว่าด้วยเรื่องการกินล้วนๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาก่อนอาหารเย็นพอดี ก็อาจจะทำให้หลายคน กินอร่อยน้อยลง <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ก็จะพยายามจะสรุปสั้นๆเป็น3ประเด็นใหญ่ๆนะคะ ถึงเรื่องภาพรวมของสถานการณ์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหาร แล้วก็มาว่ากันด้วยเรื่องแนวความคิดของเรื่องอาหารที่จะไปเกี่ยวข้องกับ กระบวนการเรื่องคาร์บอนหรือลดคาร์บอนหรือเพิ่มคาร์บอนนะคะ แล้วก็ ว่าด้วยเรื่องแนวทางการบริโภคอย่างยั่งยืนพอจะทำอะไรได้บ้างในกรอบของงาน ในส่วนของเทศบาลนะคะ ที่ดิฉันลองคิดดู เข้าใจว่าเมื่อเช้าเนี่ยคงได้คุยกันไปพอสมควรว่า climate change carbon emission ที่เขาคุยกันในระดับทั้งในระดับสากลแล้วก็ในระดับประเทศเนี่ยเขาคุยกันยังไงว่าด้วยเรื่องของการลดคาร์บอนว่าด้วยเรื่องของการเจรจาต่อรองว่าด้วยเรื่องของการปล่อยคาร์บอนในภาคต่างๆคิดว่าพอจะมีความเข้าใจพื้นฐานนะคะ ก็เลยจะไม่แตะเรื่องนี้ อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้จะเน้นอยู่ที่ว่าอาหารที่เรากินทุกวันนี้มาจากไหน ไปเร็วๆก็มาจากหลากหลายนะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่ทุกคนพอจะรู้กันอยู่ว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างมันก็เหมือนเราต้ม เรากำลังปิ้งโลกหรือต้มโลกอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยที่มาให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยด้วยเนี่ยก็คือถ้าดูจากไอ้ค่าเฉลี่ยของค่าใช้จ่าย ครัวเรือนนะคะ ของประเทศนี้ อันนี้ของประเทศไทยนะคะสำรวจเมื่อสักประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมา โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย เฉลี่ยแล้ว เรามีค่าใช้จ่ายค่าอาหารในแต่ละครัวเรือนเนี่ยประมาณ 32% ก็คือ1 ใน 3 แต่ถ้าเป็น คนยากจนนะคะคนมีรายได้น้อยเนี่ยสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ของค่าอาหารเนี่ยจะสูงขึ้น ในขณะที่ถ้าเป็นคนรวยเนี่ยก็อาจจะเหลืออยู่แค่ 20% 18% หมายถึงว่าสัดส่วนค่าใช้จ่ายด้านอาหารต่อรายได้นะคะ ถ้าเป็นคนจนเนี่ยจะขึ้นถึง 50 ในบางประเทศที่ยากจนมากๆเนี่ย 60-70% นะคะที่จ่ายเป็นค่าอาหาร เรามีการพูดเรื่องวิกฤตอาหารมากขึ้นเรื่อยๆในทั้งในระดับโลกในระดับภูมิภาคแล้วก็ในระดับประเทศไปจนถึงในระดับท้องถิ่น บทเรียนของคนกรุงเทพเมื่อตอนน้ำท่วมเนี่ยมีบทเรียนคือภาพนี้มีเงินก็ซื้ออาหารไม่ได้นะคะ อาหารหายไปจากชั้นภายในเวลาไม่ถึง10วันหลังจากน้ำท่วมรอบกรุงเทพไล่มาเรื่อยๆมีคนบอกว่าอาหารหมาอาหารแมวก็ไปหมดเหมือนกัน ตึงไปจนถึงเขาบอกว่าน้ำดื่มตึงไปจนถึงเชียงใหม่หาดใหญ่ประมาณนั้นนะคะก็คือมีการกักตุนกันเพราะว่าเราเวลาพูดถึงเรื่องวิกฤตอาหารเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเราผลิตเหลือกินเหลือใช้อย่างเดียวเราพูดประเด็นเรื่องการกระจายอาหารด้วยว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องการกระจายอาหารทำให้มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงอาหารมากขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยจะชี้ตัวเลขนิดเดียวค่ะไปแบบเร็วๆก็คือว่า เขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยโลกเรากำลังเข้าสู่ยุควิกฤตอาหารถาวรโลกเคยเข้าสู่ยุควิกฤตอาหารเนี่ยซึ่งหมายถึงเรื่องของราคาเนี่ยนะคะมา3ครั้งแล้วก่อนหน้านี้นะคะคือครั้งที่1ก็คือก่อนสงครามโลกครั้งที่1ถัดมาก็คือช่วง หลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะถัดมาเนี่ยเป็นช่วงสงครามน้ำมัน ในช่วงปี 1974 ก็คือเมื่อประมาณ เกือบ30 ปี30 กว่าปีที่ผ่านมานะคะเป็นช่วงวิกฤตน้ำมันพูดง่ายๆมาช่วงปัจจุบันนะคะ ช่วงปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2551 ถ้าเราจำกันได้ที่มีวิกฤตเรื่องราคาอาหารสูงมากราคาน้ำมันสูงมาก แล้วนับแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย มีการพยากรณ์โดยองค์กรอาหารโลกแล้วก็โดยธนาคารโลกเองเนี่ยนะคะ บอกว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่วิกฤตอาหารถาวรคือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาอาหารเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 30% โดยเฉลี่ยซึ่งเราก็จะไม่ได้พูดว่าคือจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะว่าทำไมราคาอาหารมันถึงสูงขึ้นมันมีปัจจัยหลายตัวที่นอกเหนือไปจากเรื่องของความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้นมันมีเรื่องการเก็งกำไรมันมีเรื่องสารพัดนะคะ ที่จะไม่พูดถึงในที่นี้แต่ว่าอยากจะบอกว่าขณะนี้เราอยู่ในบริบทหรือในสถานการณ์ที่กำลังพูดถึงเรื่องของ ราคาอาหารที่สูงขึ้นโดยสม่ำเสมอถ้ารายได้น้อยก็จะมีปัญหาเรื่องวิกฤตการเข้าถึงอาหารในอนาคตของแม้กระทั่งประชากรในประเทศที่ มี อาหารเหลือเฟือ แล้วที่สำคัญก็คือ วิกฤตอาหารเนี่ยมันจะควบคู่ไปกับวิกฤตน้ำมันด้วยนะคะก็คืออันนี้เป็นกราฟที่แสดงให้เห็น แนวโน้มของ ความต้องการใช้น้ำมันกับปริมาณน้ำมันที่มีอยู่ นะคะก็คือมันสวนทางกันปริมาณน้ำมันที่มีอยู่เนี่ยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแหล่งน้ำมันที่ค้นพบใหม่ ในขณะที่ความต้องการน้ำมันสูงขึ้นมหาศาล ซึ่งส่วนใหญ่จะอาจจะสูงขึ้นในภูมิภาคนี้ด้วยเนื่องจากจีนและอินเดียมีประชากรชนชั้นกลางมีคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็จะเกิดภาวะตึงแล้วน้ำมันกับอาหารมันไปด้วยกันค่ะ ราคาน้ำมันเนี่ย เป็นตัวกำหนดราคาปัจจัยการผลิตอาหาร ก็คือผลิตภัณฑ์เปโตรเคมี คือสิ่งที่เป็นวัตถุดิบหลัก ของ ปุ๋ย และยาฆ่าแมลง กำจัดศัตรูพืชนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วถ้าราคาน้ำมันสูงขึ้นราคาปัจจัยการผลิตสูงขึ้นราคาอาหารสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น มันผูกกันอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแม้กระทั่งก่อนที่เราจะเริ่มมีวิกฤตสิ่งแวดล้อมวิกฤตพลังงานนะคะ แล้วก็มันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าไอ้สองกราฟเนี่ย กราฟราคาอาหารกับกราฟน้ำมันเนี่ยมันเป็น เส้นคู่ขนานกันนะคะมาโดยตลอด ทีนี้ก็เลยเข้ามาสู่เรื่องของ ตัวระบบอาหารนะคะว่า ก็ตั้งคำถามตัวเองก่อนว่าทุกวันนี้เรากินอะไร อันนี้ให้ดูเล่นๆแก้ง่วงค่ะว่า คือเขามีคนเขาไปถ่ายรูปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะคะว่าประชากรทั่วโลกเนี่ย กินอะไรกันบ้างก็จะสังเกตว่ามีอาหารสำเร็จรูปเยอะมากขึ้นนะคะในคนในเมืองนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเห็นว่าราคาอาหารของแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันคนอเมริกันกินประมาณ 4,700 ต่อสัปดาห์คนอังกฤษกิน 7,000 กว่านะคะ ของแพ็คๆทั้งนั้นเลย อันนี้คนประเทศแชดในแอฟริกา กินอยู่ที่37 บาทต่อสัปดาห์ คนจีนในเมืองในปักกิ่งนะคะกินประมาณนี้ ก็เริ่มกินทันสมัยมากขึ้นนะคะอันนี้คนภูฏาน ประเทศที่เขาบอกว่ามีอะไรนะ ความสุขดัชนีความสุขอาหารการกินดูดีนะคะแล้วถูกด้วย150 กว่าบาทต่อสัปดาห์ ดังนั้นนำมาสู่คำถามแรกนะคะผลิตอย่างไร ถ้าจะตั้งว่าประเด็นที่อาหารที่เรากินทุกวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่า เราอยู่ในยุคที่เป็นยุคของการที่เกษตรกรรมเนี่ยพึ่งพาน้ำมันสูงมาก นั่นหมายความว่าในสถานการณ์ที่น้ำมันจะกำลังจะหมดไปข้างหน้าเนี่ยเราคงต้องเริ่มคิดกันถึงเรื่องการเข้าสู่ยุคปรับตัวเข้าสู่ยุคเกษตรที่ลดการพึ่งพาน้ำมัน นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่า มีการศึกษาเยอะแยะมากมายถึงที่ชี้ให้เห็นถึง ความผูกพันของระบบเกษตรกรรมการผลิตอาหารผลิตสินค้าเกษตรของทั่วโลกเนี่ยว่ามันพึ่งพาน้ำมันมากขนาดไหน ในอเมริกาถือว่าเป็นประเทศแนวหน้าของการปฏิวัติเขียว ใช้พลังงานสูงมาก เขาบอกว่าการผลิตอาหารสำหรับคนอเมริกัน1คนนะคะ ใช้น้ำมันประมาณ400แกลลอนต่อปี แกลลอนหนึ่งนี้เท่ากับ5ลิตรใช่ไหมคะ กี่แกลลอน 400 แกลลอนนี้เท่ากับประมาณ 2,000 ลิตรต่อปี ก็คือเขาก็แยกออกมาให้เห็นด้วยว่า 31% เป็นพลังงานที่ใช้ผลิตปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีที่ใช้ เยอะนี่ก็คือไนตรัสนะคะ ไนตรัสออกไซด์ตัวนี้เนี่ยนอกจากผลิตจะใช้พลังงานด้วยแล้วก็ยังถ้าใช้แล้วตกค้างแล้วสะสมเนี่ยปล่อยขึ้นไปอีก กลายเป็นไอ้ กลุ่มของก๊าซที่เป็นก๊าซเรือนกระจก ซึ่งมีปริมาณเทียบค่าคาร์บอนแล้วสูงกว่ากัน 20 กว่าเท่านะคะ เครื่องจักรกลการเกษตร 16% ขนส่ง 13% ชลประทาน 8% นะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เห็นแต่ของบ้านเรายังไม่มีการศึกษานะคะดิฉันหาตัวเลขไม่ค่อยได้ก็เลยเอาของอเมริกาซึ่งสูงมากให้ดูบ้านเราน่าจะต่ำกว่านี้ เขาชี้ให้เห็นตัวอย่างเรื่องการผลิตปุ๋ยไนโตรเจนว่าใช้น้ำมันดีเซลในการผลิตเนี่ย ยังไม่นับรวมก๊าซธรรมชาตินี่ก็ใช้ไม่ใช่น้อยก็คือประมาณเกือบ2 ลิตร ในการผลิตปุ๋ยไนโตรเจน1 กิโล นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะคิดว่าอันนี้แลเสนอตัวอย่างดิฉันคิดว่าถ้าทางเทศบาลมาช่วยกันทำงานศึกษา ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ดีที่ทำให้เราเห็นว่าเราจะปรับเราจะแก้ตรงไหนได้บ้างนะคะ อันนี้ชี้เห็นเรื่องของการผลิตในประเทศเราเองว่าเรามีการใช้ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชในปริมาณที่สูงขึ้นทุกปีนะคะสูงขึ้นทุกปีทั้งยากำจัดวัชพืช ทั้งยากำจัด โรคพืชแล้วก็ยากำจัดแมลงศัตรูพืชสามส่วนรวมกันนะคะนับเกินกว่าประมาณเกินกว่า 20,000 ล้านต่อปี อันนี้เฉพาะตัวนำเข้าสารออกฤทธิ์นะคะ แต่พอมันเอามาอยู่ในประเทศเอามาผสมเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเนี่ยปริมาณมันเป็นนับแสนล้านบาทที่เป็นมูลค่าของการขายอยู่ในตลาดในปัจจุบัน สัดส่วนของพลังงานที่ใช้ก็คือการใช้ พลังงานไม่ว่าจะในการผลิตหรือการขนส่งเนี่ย ดูไปแล้วเนี่ย สูงไม่ใช่น้อยนะคะในกรณีถ้าดูเรื่องอาหาร เราดูกันถึงเรื่องการผลิตในภาคอุตสาหกรรมด้วยเราดูการคมนาคมเราดูการภาคบริการในการใช้ไฟฟ้าการใช้พลังงานในครัวเรือน ถ้าเรามาดูระบบอาหารเนี่ยเราดูทั้งระบบนะคะ ดูตั้งแต่เรื่องการผลิต การกระจาย ซึ่งหมายถึงเรื่องการขนส่งการแพ็คการเก็บถนอมอาหารการ แช่แข็งมันด้วยมาจนถึงการบริโภคเนี่ยรวมแล้วเนี่ยคือพูดถึงเรื่องระบบอาหารทั้งหมดเนี่ยยกตัวอย่างในสหรัฐอีกเหมือนกันเพราะว่าบ้านเรายังไม่ได้ทำตัวเลขนะคะ ใช้พลังงานในสหรัฐเนี่ยตัวระบบอาหารทั้งระบบใช้พลังงานประมาณ 17% ของพลังงานที่ใช้ ไม่ใช่น้อยถ้าเราสามารถจัดการอะไรบางอย่างได้เนี่ยเราจะลดปัญหาได้พอสมควรในขณะที่ภาคขนส่งทั่วๆไปเนี่ยใช้ 11% ในประเทศ อังกฤษนะคะสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาบอกว่า ค่าขนส่ง อาหารและวัตถุดิบและผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย มีสัดส่วนถึง 28% ของการขนสินค้าทั้งหมด ก็เกือบ1 ใน 3นะคะแล้วก็เป็นมูลค่าสูงมากแสนกว่าล้านบาทต่อปี อันนี้คือชี้ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของเรื่องการใช้พลังงานกับการผลิตการกระจายและการบริโภค อาหารเนี่ยเป็นส่วนสำคัญพอสมควรถ้าเราจะพิจารณาเรื่องการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือการประหยัดพลังงานหรือการ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะถ้ามองเป็นเม็ดเงินก็ประหยัดได้เยอะ อีกอันนึงที่ต้องถามเรื่องอาหารที่อยากจะคุยเน้นๆในวันนี้เนี่ยนะคะก็คือเรื่องถามว่าอาหารมันมาไกลแค่ไหน ในประเทศ อันนี้ภาพนี้เนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัด มีคนทำการศึกษานะคะของบ้านเรา ว่าผักในกรุงเทพเนี่ยเดินทางมาจากกี่ที่กันบ้างในระยะทางเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขนะคะแต่ว่า ให้ ทำความเข้าใจเรื่องแนวคิดเรื่องระยะทางอาหารง่ายมากค่ะก็แค่ว่า ปริมาณอาหารที่ขนส่งจากต้นทาง ไปจนถึงผู้กินปลายทาง คือแล้วแต่เขาจะนับบางทีเขาก็นับแค่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองในกรณีกรุงเทพนะคะหรือจะนับให้ถึง โต๊ะกดกินข้าวเลยก็ได้นะคะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือจากต้นทางที่เป็นจุดผู้ผลิตมาจนถึง ปลายทางที่เป็นผู้บริโภคที่เป็น end user เนี่ย มีระยะทางเท่าไหร่โดยเฉลี่ยแล้วก็เอาปริมาณมาคำนวณด้วยนะคะ